เหมือนกับว่าตลาดเนี่ยก็ดูขาดปัจจัยหนุนใหม่ๆเข้ามานะครับขณะที่ ความกังวลเนี่ยมันก็
อืม
น่าจะเริ่มก่อตัวขึ้นนะครับก็
ครับ
จะเห็นในส่วนของ ตัวนี้ก็เริ่มมีแบบเห็นแบบ กระแสที่แบบกังวลเศรษฐกิจ สหรัฐถดถอยอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจก็
อืมครับ
ออกมามีสัญญาณชะลอตัวนะครับหรือว่า
อืม
จะเป็นความเห็นของเจ้าที่เฟดก็ยังบอกว่ายังจำเป็นอยู่นะครับที่ต้องแบบ
อืม
ขึ้นดอกเบี้ยอยู่มันคงแบบขึ้นแบบค่อยไปค่อยไปอะนะแต่ว่า
ครับ
ก็ยังขึ้นอยู่ย
อืมั
งไม่ได้แบบหยุดขึ้นนะครับก็เลย กังวล ภาพของเศรษฐกิจถดถอยแต่ว่าดอกเบี้ย ปรับขึ้นอย่างเงี้ยนะครับก็
อืม
น่าจะทำให้ ตัวตลาดเนี่ยมันที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นภาพของการ take profit แล้วก็ กลุ่มแบงก์ก็เริ่มเห็นภาพของการ
ครับ
take ละจากที่แบบ
อืมครับ
งบออกมาต่ำกว่าคาดด้วยราคามันปรับตัวขึ้นมาเยอะอย่างเงี้ยมัน
อืม
ก็ต้องลงแหละถูกไหมมันก็เป็นภาพของ take profit ดีกว่าอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ โฟ ก็ต้องระวังเหมือนกันว่าอาจจะมีภาพแบบการแบบเริ่มไหลออกไปนะครับก็ให้ติดตามใน
อืม
ตลาดฟิวเจอร์แล้วกันนะครับถ้าแบบเริ่ม
ครับ
short อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ แปลว่า สัญญาณที่โอกาสว่า ต่างชาติเนี่ยจะขายในบ้านเราในเซ็ตนะก็มีเพราะเขา short นำมาแล้วอย่างเงี้ยก็
อืม
ลองติดตามดูแล้วกันนะครับก็เลยมองว่า
ครับ
มันก็เหมือนยัง upside จำกัดอยู่แถวสักประมาณ 1,700 แล้วก็
อืม อืม
มีโอกาสจะเป็นภาพของการแบบอ่อนตัวปรับตัวลงมานะครับ